สวัสดีครับ พบกับช่อง Hug-Net นะครับ คลิปนี้มีอะไรดีๆ มานำเสนอ มาดูกันเลยครับ โปรโมชั่นต่างๆ ที่ช่อง Hug-Net นำเสนอ มีวันหมดอายุนะครับ และอาจจะไม่สามารถสมัครได้ทุกซิมทุกเบอร์นะครับ Hug-Net เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับทางค่ายมือถืออีกทีนึงนะครับ
เน็ต
คลิปนี้นะครับมาอัปเดตโปรโมชั่นของเครือข่าย AIS ระบบเติมเงินกันครับ ชุดนี้สามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 8 เมษายน 2565 นี้นะครับ ถ้ามีความเคลื่อนไหวอื่นๆ เพิ่มเติมนอกเหนือจากคลิปนี้ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งนะครับ โปรโมชั่นในคลิปนี้นะครับ เป็นโปรโมชั่นสำหรับซิมใหม่ที่เปิดใช้งานไม่เกิน 7 วัน และซิมย้ายค่ายเบอร์เดิมมาเครือข่าย AIS ไม่เกิน 7 วันนะครับสำหรับซิมเก่า ถ้าอยากจะสมัครโปรโมชั่นชุดนี้ แนะนำวิธีการย้ายค่ายทิปตามช่วงท้ายคลิปนะครับสำหรับรอบนี้นะครับ มีโปรโมชั่นทั้งที่แบบไม่มีโทรฟรีแต่สามารถสมัครเพิ่มเติมได้ และแบบที่มีโทรฟรีแถมติดมากับโปรโมชั่นเลยนะครับ เรามาเริ่มกันที่แบบที่ไม่มีโทรฟรีแถมให้นะครับ แต่สามารถสมัครเพิ่มเติมภายหลังได้ มีให้เลือกด้วยกัน 2 ช่วงความเร็วนะครับ ตัวเลือกที่ 1 เน็ตความเร็ว 8 เมกแบบไม่อั้นไม่จำกัด อายุการใช้งานต่อรอบ 30 วัน ระบบต่ออายุอัตโนมัติ 6 รอบหรือ 6 เดือน มี AIS Wi-Fi ฟรีไม่จำกัดให้ใช้งานนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 175 บาท รวมภาษี สนใจสมัครใช้งาน กด ดอกจัน 777 ดอกจัน 9157 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ ตัวเลือกที่ 2 นะครับ เน็ตความเร็ว 20 เมกแบบไม่อั้นไม่จำกัด อายุการใช้งานต่อรอบ 30 วัน ระบบต่ออายุอัตโนมัติ 6 รอบหรือ 6 เดือน ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 300 บาท รวมภาษี สนใจสมัครใช้งาน กด ดอกจัน 777 ดอกจัน 9124 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ ทั้ง 2 ตัวเลือกนี้ไม่มีโทรฟรีแถมให้นะครับ แต่เราสามารถสมัครเพิ่มเติมภายหลังได้ หลังจากที่เราสมัครโปรเน็ตทั้ง 2 ตัวไปแล้ว มาดูรายละเอียดของตัวโปรโทรฟรีกันเลยครับ โปรเสริมโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่าย ครั้งละ 15 นาที ตลอด 24 ชั่วโมง อายุการใช้งานต่อรอบ 30 วัน ระบบต่ออายุอัตโนมัติ 3 รอบหรือ 3 เดือน ราคาอยู่ที่ 59 บาท รวมภาษี ได้สิทธิ์รับชม AIS Play Family ฟรี สนใจสมัครใช้งาน กด ดอกจัน 777 ดอกจัน 9184 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับสำหรับโปรโทรฟรีตัวนี้นะครับ ต้องสมัครโปรเน็ตแบบไม่อั้นไม่จำกัดตัวใดตัวหนึ่งก่อนนะครับ ถึงจะสามารถสมัครตัวโปรโทรฟรีตัวนี้ได้ มาดูอีก 2 ตัวเลือกสำหรับคลิปนี้กันครับ ตัวนี้จะมีโปรโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่าย ครั้งละ 15 นาที ตลอด 24 ชั่วโมง ติดมากับตัวโปรเน็ตแบบไม่อั้นไม่จำกัดเลยนะครับ ตัวเลือกที่ 1 นะครับ เน็ตความเร็ว 4 เมกแบบไม่อั้นไม่จำกัดปริมาณการใช้งาน อายุการใช้งานต่อรอบ 30 วัน ระบบต่ออายุอัตโนมัติ 6 รอบหรือ 6 เดือน มีโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่าย ครั้งละ 15 นาที ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ มี AIS Wi-Fi ฟรีแบบไม่จำกัดให้ใช้งาน ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 150 บาท รวมภาษี สนใจสมัครใช้งาน กด ดอกจัน 777 ดอกจัน 9120 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ ตัวเลือกที่ 2 นะครับ เน็ตความเร็ว 15 เมกแบบไม่อั้นไม่จำกัดปริมาณการใช้งาน อายุการใช้งานต่อรอบ 30 วัน ระบบต่ออายุอัตโนมัติ 6 รอบหรือ 6 เดือน มีโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่าย ครั้งละ 15 นาที ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ มี AIS Wi-Fi ฟรีแบบไม่จำกัดให้ใช้งาน ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 200 บาท รวมภาษี สนใจสมัครใช้งาน กด ดอกจัน 777 ดอกจัน 9160 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับสำหรับตัวโปรโทรฟรีนะครับ ทั้งแบบที่ต้องสมัครเพิ่มและแบบที่มีแถมมากับตัวโปรโมชั่นเลย จะเป็นโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่าย ครั้งละ 15 นาที ตลอด 24 ชั่วโมง โทรเกินระบบคิดเงินเพิ่มนะครับ เทคนิคการใช้งานโทรฟรีแบบไม่เสียเงินเพิ่มก็คือ เมื่อเราใช้งานการโทร ใกล้จะถึง 15 นาทีแล้ว ให้เรากดวางสาย แล้วค่อยกดโทรออกใหม่ครับทำแบบนี้เราจะไม่เสียเงินค่าโทรเพิ่มนะครับ โปรโมชั่นชุดนี้นะครับ เป็นโปรโมชั่นสำหรับซิมใหม่ที่เปิดใช้งานไม่เกิน 7 วัน และซิมย้ายค่ายเบอร์เดิมมาเครือข่าย AIS ระบบเติมเงินไม่เกิน 7 วันนะครับสำหรับซิมเก่าที่ใช้งาน AIS อยู่แล้ว ถ้าอยากจะสมัครโปรโมชั่นชุดนี้ ต้องลองใช้วิธีการย้ายค่ายทิปดูนะครับ วิธีการย้ายค่ายทิปก็คือ การกดรหัส ดอกจัน 151 ดอกจัน เลขบัตรประชาชน 13 หลักที่ลงทะเบียนซิม กดสี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก วิธีการนี้ก็คือ วิธีการขอย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ ตามปกติแล้วนะครับ เมื่อเรากดรหัสขอย้ายค่าย ถ้าซิมเราไม่ติดปัญหาอะไร ก็จะรับข้อความแจ้งเลขรหัส เพื่อนำไปขอย้ายค่ายเบอร์เดิมกับค่ายใหม่นะครับ แต่ในที่นี้เราจะไม่ย้ายค่ายจริง เราแค่ใช้วิธีการย้ายค่ายทิปนะครับ รอให้ทางพนักงานของเครือข่ายมือถือติดต่อกลับมา จากนั้นเราก็แจ้งไปว่าเราต้องการย้ายค่ายไปสมัครโปรเน็ตแบบไม่อั้นไม่จำกัดของค่ายอื่น เลือกช่วงความเร็วที่ต้องการแล้วแจ้งกับทางพนักงานไปครับ เช่น 10 เมก 15 เมก หรือ 20 เมก โดยส่วนใหญ่ทางพนักงานจะเสนอโปรโมชั่นตัวเดียวกัน หรือโปรโมชั่นใกล้เคียงให้เราเลือกสมัครนะครับ จากประสบการณ์ที่ผ่านมา วิธีการย้ายค่ายทิพย์ได้ผลทุกเบอร์เลยนะครับ ลองพูดคุยกับทางพนักงานดู พนักงานใจดีทุกคนครับ สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่อง Hug-net นะครับ เข้าไปดูที่หน้าช่อง Hug-net กดวิดีโอครับ คลิปวิดีโอต่างๆ จะอัปเดตอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านบนสุดจะเป็นคลิปที่อัพล่าสุด และเป็นข้อมูลปัจจุบันที่สุดนะครับ เพราะว่าโปรโมชั่นมือถือมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ ติดตามทริค เทคนิคดีๆ โปรโมชั่นแจ่มๆ ได้ที่ช่อง Hug-net นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือน หรือคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ